กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมยังอยู่กับช่องวิคัสเก้าสี่เหมือนเดิมนะครับก็ วันนี้เอ่อเขาเรียกว่า เราจะมา เอ่อเอาชีวิตรอด อี พี สองกันนะครับดูว่า อี พี นี้ได้ทำอะไรบ้างแต่เห็นในปกใช่ไหมครับว่าผมได้ทำ เอ่อ เขาเรียกว่า เข็มทิศค้นหาไบโอม จริงก็ยังไม่ทำอะไรครับ แต่รู้ อี พี นี้ทำแน่ๆ เออแฮ่แฮ่แฮ่ ก็ รอเสียเวลาแล้วครับก็บอก ไปหาว่าที่ว่าที่ทำกันเลย ก็ก่อนหน้านี้ผมลงถ้ำมาใช่ไหมครับแล้วก็ทีเนี้ย ผมได้เหล็กมา แล้วเหล็กอะผมไปเผาปึ๊บ อ่าฮะ ใช่ไหมอะ ทีเนี้ย ได้เหล็กประมาณนี้ใช่ไหม ก็ก็ก็ผมที่ผมจะทำต่อไปเนี่ยคือ อุปกรณ์ที่พิเศษนะครับ ใช้เหล็กหนึ่งก้อน ได้ iron nugget วนรอบๆนี้ปึ๊บปึ๊บ ได้ไข่ทอดตรงกลาง ได้เป็น lantern ทีนี้ผมจะใช้เหล็กสามก้อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็หนังสองอันปึ๊บปึ๊บผมก็ได้ mining helmet ก็คือเป็น เขาเรียกว่าหมวก หมวกที่แบบว่าเดินตามไปมันก็จะมีเดินไปไหนมันก็จะมีเออเขาเรียกว่า แสงตามตัวเรา ก็คือมันจะเป็น เห็นไหมนั่นแหละ มันจะเป็นเกี่ยวกับว่า เออเป็นหมวกหลอดไฟครับประมาณนั้นอ่ะ ก็ตอนนี้เรามีเหล็ก ใช่ไหมอ่ะ ใช่ อ่าฮะ นี่คอมพันหนึ่งต้องคราฟเหล็ก เออสี่ ใช้เหล็กสี่ ใช้เอสตัวหนึ่ง ก็ค่อยๆลงไปในถ้ำแล้วกันเอ้ยเดี๋ยว ผมคราฟถังน้ำก่อนดีกว่า ก็โอเคสองอันแล้วกัน ไปแล้วก็ตักน้ำข้างบนก่อน ให้ลงง่ายๆ โอ้ มือพอดีเลยตายไม่ทัน ไม่เป็นไร ข้างในมีเยอะแยะ กลัวอะไร เอ็ม แอล จี กัน เอาปะ เอ็ม แอล จี เลย เราฝึกดูกัน yes จะยากอะไรกินก่อน งอลงไปเลย วิ่งเฮ้ย โอ้โอ้โอ้มามาหนึ่ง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 เหรอ เอาเหรอ อืมอืมเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอโอ้นั่นไง เขาเรียกอะไร เขาเรียกไง redstone yes อะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่รู้ตรงนั้นมันคือ redstone yes เอ้ย ขุด อ่ะ จะตูนมา อู้เหล็ก ผมลงบอทใหม่นะครับก็ชื่อว่าฟรีแคม ก็คือถ้าไม่รู้ก็เป็นแบบเนี้ย ก็ เป็น mod free cam แบบว่าเวลาจะถ่ายอะไรนะครับก็นี่แหละครับเป็น mod ที่ผมไว้ทำปกคลิปอะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรน่าขุดบ้าง อุ้ย แค่นี้มันไม่พอเออเขาเรียกว่าทอง ทองเอออืมอืม มันจะไม่หาเรื่องไขพวกนี้แล้วกัน โอ้ diamond ว้าว ว้าว diamond อุ้ย redstone ว่ายังไง ทอง อ่ะก็เดียว เอา เห็นเพชรตั้งสามก้อน แล้วก็ตรงนี้เป็น กองเหล็กหรือเปล่าอ่ะ เขาเรียกว่า iron iron cluster ก็เมื่อกี้ผมเห็นทองอ่ะ อ๋อนั่นน่ะมาดูมาดู ต้องต่อตัวไปก่อน โอเค กูมี squid ด้านล่าง ไม่พอ แต่ว่าฐานไม่เจอเลยนะ เออ ฐานไม่เจอเลย ก็ก็ก็เดี๋ยวนะเผานี่ก่อน ส่วน มา ลงมาแหละ ข้ามขั้นเลย บื้อ diamond pickaxe ก็นี่นะเหล็กใช้แค่ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ใช้หนึ่ง เนาะ โอเค เรามาครับนี่ก่อนเขียนทิศ เพื่อเก็บไว้ ก็ไปหาต้นไม้ก่อนเพราะสูตรค้าเนี่ยเราต้อง ใช้ เออ เอออยู่ไหนวะ เนี่ยทัวร์คอมพาส เออ ช่างมัน แต่ว่ารู้ว่ามันคราฟยังไง เออโอเคลองวิ่งกัน จะได้ใช้สเต็กอันนี้หมด แล้วเราตัดต้นไม้ก่อน มาขุดมา ทุบต้นไม้ได้เร็วขึ้นแบบนี้ เออความรู้ใหม่ค่าใหม่ อ่าได้ครบแล้วได้ครบแล้วได้ครบแล้ว เดี๋ยว เออ อ่าฮะ ก็วางโต๊ะครับ วางโต๊ะครับ อือฮึวางแบบนี้ปุ๊บ ก็ต้องวางไม้อะไรก็ได้ตรงนี้ แบบนี้ วางต้นไม้แบบไหนก็ได้ วางตรงไหนก็ได้แบบนี้ ได้แล้วดูฟังเสียงไหมคะแล้วสิ เออ ว้าวเสียงมัน ว้าว ได้มาแล้วเย้ ก็ดูสิอันดับแรกผมจะหา เมโดเป็นคนที่ผมชอบมาก เออก็ชอบหมดนั่นแหละ เออเมโดตัว M M ไหนวะ นี่นี่เมโด ของ เออนี่ของแม่ครับนี่ของหมด โอ้สีเลยบอกก่อน ลุยเลย ผมเปิด shader ดีไหม เออ เอ้ยแต่ว่าตัวนี้มันเนื้อเยอะนะ ขอทีหลัง เป้าหมายเราคืออะไร ไปข้างหน้าไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า อีกสามแล้วบอกครับผู้ชม เปิดเล่นได้ที่แท่งสูงๆไปเลยดิ กลัวอะไร ไม่เป็นไรหรอก สักหาดิ โอ้โห ตายก็ได้แบบนี้ โอ้ดูความแหลก อ่ะ เอ้ไม่รู้ <laughs> คิดถึงยังน่ะ อ่า ดูจากข้างหน้า ก็อีกไม่นาน เอาอย่างนี้นะ ปิดเถอะ ไม่ไหว เอ้ย เอ้ย โว้โว้ ทำ โว้ ทำนี่มัน เยอะเหลือเกิน แฮ่แฮ่แฮ่ ดูอะไรไหม ดูสิ ว่า เปิดโปร เปิดมิติใหม่ <laughs> หยอกหยอกหยอก เออเฮ้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแหลกแหลกแหลก เออแต่ว่าแกะยังไม่ได้เลยเบื่อแล้วไหนแกะอ่ะ พอวัวนี่ ขอละกัน อาหารของข้า บิสมิลลาห์ บิส บิสมิลลาห์ โอ้ ไผ่ ไอ้ไผ่บ้าเลยล่ะชูการ์เคนเออ ของดีของดีเอามาเอามา ของดีเลยครับไผ่ ไหนว่าเมโด อ๋อนั่นไงต้นต้นไม้ของมัน ติดกับอะไรเนี่ย dry savanna วะ ดูสิไปอมอะไรข้างหน้าเราเนี่ย ถ้าอยู่เมโดนะครับ ดูสิ ไบโอม อ่ะลองมาโหลดลองมาโหลด ไดบรูชแลนด์ อ๋อเหรอ เออเดี๋ยว น้องพวกนี้เหรอ อีมู is large flightless bird found in the Badlands Savannah ไปแล้วนะครับ ก็คือ อีมูเป็น เป็นสัตว์ตัวใหญ่ ที่สู้จัดๆที่เป็นนกที่สู้จัดๆเจอใน Badlands หรือว่า savanna หรืออะไรที่มัน tag เป็น savanna หรือ Badlands นะ ก็ สภาพร่างกายก็เห็นตามนั่นแหละครับ ก็เออ เออขี้เกียจอ่านอ่ะ อ่ะถ้าเราเอาอีมู มาทำแบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราจะได้เป็น banner pattern ได้ แล้วก็เป็นกางเกงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เออแปลกดี <coughs> ไม่สบายครับ ก็นี่ไม่ดู บอกว่าเป็นสัตว์ที่สู้มากๆก่อ ไหนดูดิ ไม่หรอไม่หรอ ไหนบอกสู้สู้ขี้โม้ขี้โม้ Emu feather ทำอะไรได้บ้าง ดูสิ emu feather ทำอะไรตัวอะไรบ้าง นี่ emu banner อ๋อทำให้เราถึกขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ศูนย์จุดห้า armor แล้วก็ โอ้ยเดี๋ยวนะ เอาของดีเลยดิ เอา จะหนีไปไหนให้ตัวหนึ่ง พีต้าอาจจะไม่ชอบคลิปนี้ โดดโดด โดด ฮ่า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  เออ ผมว่างั้นอ่ะ ก็เวลาเปิดแชท <gasps> จะมืดแล้ว เดี๋ยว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  ผมจะเอาความสวยงามมาฝากทุกคน ที่ดูคลิปนี้อยู่ ขอเถอะ ก็ไว้แทน เออดีเยอะ ดูสิ ความสวยงามนั่นน่ะ คือแบบว้าวเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ต้องเปิดอันนี้ อ่ะมืดแล้วอะ เออผมปิดใช้ได้ดีกว่า ก็แถวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับก็ โอเค ตรงนั้นป่ามีลิเตอร์เนียนเหรอ ไปดูสิ ลองเยี่ยมละ ลองเยี่ยมละ ใช่หรือเปล่าใช่ด้วย ว้าวเลย มุมมองผมคิดว่าป่าเมดิเตอร์เรเนียนก็สวยดี ก็โอเค ใช้ได้ ให้เราเปิด shader เนาะ เป็นป่าอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย เอ่อเล็กไปหน่อยหรือเปล่า ไอ้ตอนนั้นพัม pumpkin เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับ map เป็น pumpkin กันเลย เอาใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับผมเป็น sigma ตัวจริงอยู่แล้ว เอาใหม่โว้ย เราไม่ยอมแพ้ ต่อชะตากรรม ไอ้ creeper พี่ปอบ โอ้ยเสือโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมว่ามันไล่ผมหรือเปล่า อ่ามามามาผมวิ่งเร็วเร็ววิ่งเร็วเกินไป โอ้ไม่เอ้ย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  มาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ โอ้ยหมี โอ้ยตอนคืนเจอแต่อะไรเนี่ย ถ้าตัวอะไรในป่าเต็มเลยเนี่ย เอาเสือ เสืออ่ะ อ่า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 วิ่ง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 ไม่ได้ อะ เอาใหม่เอาใหม่เราเป็น sigma ตัวจริงแล้วใจเย็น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  เราต้องใจเย็นมากๆเลยนะครับ เออ โอเคผมไม่ละ ผมรู้ทำไมเมื่อกี้ผมเดินไม่ได้ ผมโดนมันจับอยู่ โอ้ย โอ้ย ฟูเลยเหรอ ฟูเลยเหรอ เฮ้ย โคกระดูก มึงเอาอะ ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้หรอกนะ ผมไม่ใช่วันนี้ โอเคโอเค ผมยังไม่เจอแกะเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ดีไม่ดีแบดแบดแบด ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ เอามือของเกมมา โอเค thank you ลงไปทำไม อยู่เนี่ยดีแล้ว เดี๋ยว ครับใช่ไหมอ่ะ ครับปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่ ไลท์ เกรย์ หาแม่งได้เนื้อ เนื้อปลา ฮิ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  เออ ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ อ่ะน้ำ เฮ้ยเตา ไปไหนล่ะ ลงไปทำไม โอ้ย ไร้สมอง เออ เออเอาทานมา อันหนึ่ง สองอันดีกว่า เออ เหมือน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  ผมต้องการเหล็ก ทีนี้ผมก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า เรียกว่าอะไร เฮ้ย ไม่ใช่ โต๊ะครับปืน เย้ เออ มีปืนแต่ยังไม่มีเตียง สุดยอด สุดยอดไปเลยครับ มีปืนแต่ยังไม่มีเตียง ก็ อี พี นี้คงจบประมาณเท่านี้แล้ว เพราะว่าคลิปประมาณ สี่สิบห้า นาทีเลยนะครับ ก็ที่ผมอัดนะ ก็จะต่อจะเหลือสักยี่สิบ ก็ตอนนี้ก็ผมจบเพียงเท่านี้ครับ ก็เออ bye bye good night good night ถ้าคุณดูตอนกลางคืน ดูตอนเช้าก็ good morning ดูตอนบ่ายก็ good afternoon